สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ภารกิจวันนี้ครับผม ไปซื้อพันธุ์ต้นไม้มานะครับ <laughs> เพื่อที่จะทำการปลูกนะครับ หลังจากเคลียร์พื้นที่ไปนะครับ เตรียมพื้นที่ที่จะปลูกไม้ผลนะครับเพื่อนๆนะครับ ฝั่งนี้ก็ยังไม่ได้เคลียร์นะครับ ค่อยๆ รื้อถางนะครับ รื้อไปปลูกไปนะครับ ส่วนนี้ก็ทำเสร็จเรียบร้อยนะครับรื้อไปก็ทำการปลูกนะครับ ก็มีมังคุด มี เงาะนะฮะเงาะเงาะโรงเรียนนะครับ ส่วนนั้นปลูกไปเมื่อสองปีที่แล้วนะครับบางต้นก็เริ่มโตแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ ทยอย เราอยากกินอะไรแล้วก็ไปหาซื้อมาปลูกนะครับ นะครับ อันนี้ก็ปลูกมะม่วงนะครับ น้ำดอกไม้นะครับ ครับ มาดูกันวันนี้ผมซื้ออะไรมานะครับ จริงๆอยากไปซื้อต้นพันธุ์มะม่วง พันธุ์น้ำดอกไม้สีทองนะครับ แต่ปีนี้รู้สึกว่าต้นพันธุ์ขาดแคลนครับเพื่อนๆนะครับ ก็เลยไปได้มะม่วงพันธุ์แรดมานะครับ อันนี้เป็นความชอบส่วนตัวนะครับ หลังจากได้ลิ้มชิมรสเขานะครับ เป็นมะม่วงกินดิบนะครับ ออกมันมันมันเปรี้ยวๆครบทุกรสเลยนะครับ อร่อยนะครับ กินกับน้ำพริกน้ำปลาหวานนะครับ ก็ได้มะไฟมาสองต้นนะครับ มะไฟสีอ่ามะไฟสีเหลืองนะครับมะไฟหวานนะครับ ก็จะ ทำการปลูกนะครับ ในพื้นที่ของเรา นะ หวังว่ามันคงจะรอดให้เราได้ รับประทานนะครับ <laughs> อ่าเป็นบริเวณหลังบ้านนะครับเพื่อนๆอยู่ในบริเวณบ้านนี่แหละ ก็จะทำเป็นโซน ผลไม้นะครับ เราอยากกินอะไรเราก็หามาปลูกนะครับ อันนี้ก็ เป็นน้อยหนานะครับ พันธุ์พื้นบ้านนี่แหละครับ น้อยหนาหนังทั่วไป สองปีนะฮะ ก็ น่าจะติดลูกได้แล้วนะ ผมรู้สึกว่ามันโตค่อนข้างช้านะครับเพื่อนๆนะครับ อันนี้ก็มะม่วงนะครับ ปลูกไว้สองเดือนนะครับ ทยอยปลูกไป อันนี้ก็ปลูกได้สองอาทิตย์เองนะฮะ พันธุ์แปลกนะครับ ลิ้นงูเห่านะครับเพื่อนๆนะครับ <laughs> เเห็นแอดมินเพจ เขาแนะนำว่ารสชาติดีมากนะครับ รูปทรงคล้ายๆมหาชนกนะครับ แต่ว่าเนื้อนะครับ จะสวยสู้พันธุ์มหาชนกไม่ได้นะครับ แต่ว่ารสชาติเขาว่าดีกว่านะครับ ผมก็ ติดสวนไว้สองต้นนะครับ เพื่อจะได้ลองลิ้มชิมรสนะครับ อันนี้น้ำดอกไม้นะครับ ขาดแคลนได้ต้นเล็กมาครับเพื่อนๆโอ้ ปีนี้ต้นพันธุ์มะม่วงขาดแคลนนะครับ ไปร้านไหนก็ไม่ค่อยมีนะครับ อันนี้น้ำดอกไม้สีทองนะครับ นี่สองเดือนแล้วนะครับ อ่าเงาะปลูกไว้เดือนกว่านะครับ อืม ก็ ช่วงนี้ แดดไม่แรงนะครับ เป็นช่วงพายุเข้านะครับเพื่อนๆนะครับ ก็ น่าจะเป็นผลดีกับต้นไม้นะครับอ่าแดดแรงมากก็บางทีใบไหม้นะครับ นี่ก็เริ่มออกอาการแย่เหมือนกันนะ ส่วนที่ปลูกง่ายก็จะเป็นมะม่วงนะครับ อ่าน่าจะเป็นไม้ท้องถิ่นนะครับ ไม่ต้องดูแลอะไรมากนะครับ มีโอกาสได้กินแน่นอน <laughs> ไม่งอแงเหมือน พวกทุเรียนนะครับ พวกนั้นก็ ลำบากนิดนึงนะครับ ต้องใส่ใจนะครับ ต้องดูแลนะ เรื่องโรคกับแมลงนะครับ มะม่วงเขาก็ส่วนมากก็จะมีพวกแมลงนะครับ กัดกินยอดนะ พวกแมงกีนูนนะ มีหลายแมลงนะครับแต่ว่าก็ก็ทนโรคทนอ่า ไม่ค่อยเป็นโรครา รากเน่านะครับ รู้สึกว่า ทนต่อโรคอยู่นะครับอันนี้สองปีครับเพื่อนๆนะครับ ปีที่แล้วก็ติดลูกดกมากมายเลยนะครับ ขนาดปลูกแบบไม่ใส่ปุ๋ยเลยนะครับเนี่ย <laughs> แต่อาศัยเศษ หญ้าเศษฟางนะครับคุมโคนนะครับ เขาก็เติบโตขึ้นมาได้นะครับ อันนี้พุทรานมสดนะครับ อืม บรรยากาศของบ้านสวนน้องมาร์ชพี่ไม้ครับเพื่อนๆนะครับ ช่วงนี้อากาศดีนะครับ พายุเข้าฝนยังไม่ตกนะครับ ไม่มีแดดนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ จะทยอยอัปเดตสวนมาให้ชมเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็เตรียมตัวเข้าไปทำงานในสวนนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ